สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายสุรศักดิ์สุขศรีปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ ในลำดับแรกนะครับกับผมจะขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลตั้งอยู่ที่ 58 หมู่ 2 ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ เปิดสอนในระดับชั้นศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นศึกษาปีที่ 6 และเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2556 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมีกระแสรับสั่งกับประธานองคมนตรี และคณะองคมนตรีเพื่อดำเนินการด้านการศึกษา และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ครู โดยพระราชทานเงินส่วนพระองค์ให้กับคณะองคมนตรีดำเนินการสนองพระราชประสงค์ แบบปิดทองหลังพระ เพื่อเป็นการสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองครับ โดยโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นั้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 299 คน และมีข้าราชการครู 16 คนครับ นักเรียนส่วนใหญ่ที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์จะเป็นคนในพื้นที่ 3 ตำบลใกล้เคียงกับโรงเรียนก็คือตำบลห้วยไทรเหนือ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา ตำบลสามพระยาครับ ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะมีอาชีพประกอบเกษตรกรรม และก็อาชีพรับจ้างทั่วไปครับ ซึ่งในลำดับต่อไปนี้กระผมก็จะนำเสนอสภาพปัญหาสาเหตุและแนวทางในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์ครับ ซึ่งในระดับชั้นศึกษาปีที่ 5 นี้เป็นที่ทราบกันดีว่ารายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้น เป็นวิชาที่มีความแตกต่างกันของเนื้อหาสาระ และต้องใช้ในการจดจำที่หลากหลายของเนื้อหา และครูผู้สอนพบว่านักเรียนบางส่วนไม่ชอบเรียน ในสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์ที่พูดถึงเรื่องของการจัดการทรัพยากรต่างๆ ทั้งเศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์มหภาค เป็นวิชาที่มีการคิดคำนวณเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า มีผลกำไร ขาดทุน และจะต้องจดจำระบบเศรษฐกิจต่างๆ ที่ใช้ในการบริหารจัดการเศรษฐกิจของประเทศและของโลกด้วย จากปัญหาดังกล่าวนะครับ จึงเป็นสาเหตุที่นักเรียนไม่ชอบเรียนสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์ เพราะว่าต้องจดบันทึก การจำที่มากที่หลากหลายในเนื้อหาสาระ หากผู้เรียนไม่ได้รับการพัฒนาและแก้ไข จะทำให้เกิดปัญหาในการเรียนของนักเรียนเกิดขึ้น ส่งผลให้นักเรียนนั้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย และขาดทักษะการนำความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งผมคิดว่ารายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้น มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียน สู่การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมได้ครับกระผมจึงใช้แนวทางการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ GPAX 5 Step เป็นกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ ในการพัฒนาทักษะพื้นฐานสำหรับอนาคต เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ทักษะทางสังคม ทักษะการคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นนำนักเรียนมีความสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับ ประกอบไปด้วยขั้นที่ 1 ที่ผมใช้นะครับ ก็คือการสังเกตรวบรวมข้อมูล โดยครูผู้สอนจะได้จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเนี่ยด้วยการทบทวนเนื้อหาสาระจากการเรียนชั่วโมงที่ผ่านมา จากการร่วมกันสนทนาจากแผนภาพความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจ และใช้ภาพการขายสินค้าในลักษณะต่างๆ มาชวนนักเรียนร่วมกันสนทนาและใช้คำถามชวนคิด เพื่อโยงเข้าสู่เนื้อหาสาระที่จะเรียนในชั่วโมงนี้ นั่นคือเรื่องของระบบเศรษฐกิจครับ ส่วนในขั้นที่ 2 ของชั่วโมง คุณครูก็จะใช้เรื่องของการวิเคราะห์ การสรุปความรู้ โดยให้ครูผู้สอนเนี่ยทำเกมมาเพื่อให้นักเรียนได้เล่น เป็นเกมตอบคำถามถูกผิด โดยใช้การยกป้ายแสดงสัญลักษณ์ เครื่องหมายถูกผิดในข้อคำถามที่ใช้ เพื่อจะเป็นข้อคำถามในการเชื่อมโยงไปถึงเนื้อหาความรู้เรื่องระบบเศรษฐกิจที่มีเนื้อหามาก และก็มีทั้งความหมายของระบบเศรษฐกิจ มีทั้งประเภท ข้อดี ข้อเสีย จากนั้นคุณครูก็จะร่วมกันสนทนาถึงเนื้อหาสาระของชั่วโมงนี้ผ่านสื่อ PowerPoint เรื่องระบบเศรษฐกิจที่คุณครูจัดเตรียมไว้นะครับ ในขั้นที่ 3 ครับ เป็นขั้นของการปฏิบัติและสรุปความรู้หลังปฏิบัติ ครูผู้สอนก็จะจัดกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนได้แบ่งกลุ่มกันจากการสุ่มจับหมายเลข CMC เพื่อเป็นการแบ่งกลุ่มในการปฏิบัติกิจกรรมในการเรียนรู้ ผ่านเนื้อหาสาระการรับชมวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องระบบเศรษฐกิจ และการใช้ทักษะเทคโนโลยีของนักเรียนผ่านการสแกน QR Code ใบความรู้อิเล็กทรอนิกส์ที่คุณครูสร้างขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ทักษะด้านเทคโนโลยี สารสนเทศในการเรียนการสอน เมื่อนักเรียนได้รับชมวิดีโอ ศึกษาใบความรู้อิเล็กทรอนิกส์แล้ว คุณครูก็จะใช้เกมเข้ามาเล่นกับนักเรียน เพื่อเป็นการสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ร่วมกัน การสนทนาร่วมกัน โดยผ่านเกมในแอปพลิเคชัน Quick ซึ่งจะเป็นเกมตอบคำถามจำนวน 10 ข้อ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนใช้โทรศัพท์ขึ้นเล่น โดยที่จะหาผู้ชนะ 3 คน แล้วก็รับรางวัลในชั่วโมงนั้นเลย จนเสร็จสิ้นกิจกรรมครับ หลังจากเสร็จแล้วคุณครูก็จะจัดกิจกรรมระดมความคิดให้กับนักเรียนภายในกลุ่มได้ใช้ทักษะความรู้จากการเรียน การเล่นเกมที่ผ่านมา ได้ออกแบบแผนผังความคิดพร้อมกับสรุปองค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจต่างๆ แต่ละประเภท ประกอบด้วยข้อดีข้อเสียของระบบเศรษฐกิจ โดยที่ขณะปฏิบัติกิจกรรมนั้นครูผู้สอนก็จะเดินให้คำปรึกษากับนักเรียนแต่ละกลุ่ม แล้วก็สังเกตพฤติกรรมการทำงานร่วมกันของนักเรียนใน ชั้นเรียนของคุณครูด้วยนะครับ ในขั้นที่ 3 และขั้นที่ 4 ครับเป็นขั้นของการสื่อสารนำเสนอ โดยคุณครูผู้สอนนั้นได้ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยออกมานำเสนอแผนผังความคิดที่ได้ทำกันช่วยกันสรุปหน้าให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน แล้วก็ชวนเพื่อนๆในชั้นเรียนร่วมกันวิเคราะห์ถึงความรู้ที่ได้รับของแต่ละกลุ่มจากการนำเสนองานของเพื่อน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจเนื้อหาสาระการเรียนรู้ของชั่วโมงนี้มากขึ้น คุณครูก็มีการเสริมด้วยการทำใบกิจกรรมเรื่องระบบเศรษฐกิจของเรา มาให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในชั้นเรียนด้วย ในใบกิจกรรมนี้หากนักเรียนปฏิบัติไม่ทันหรือไม่เสร็จภายในชั่วโมงก็สามารถที่จะส่งในชั่วโมงถัดไปได้นะครับ ให้นักเรียนได้ไปศึกษาเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ โดยนักเรียนก็จะมีการใช้ทักษะในการสื่อสารพูดนำเสนอหน้าชั้นเรียน และการเขียนสื่อสารในใบกิจกรรมด้วยนะครับ และขั้นสุดท้ายครับขั้นที่ 5 เป็นเรื่องของการบริการจิตสาธารณะสังคม คุณครูผู้สอนก็จะชวนนักเรียนสรุปองค์ความรู้ที่ได้เรียนในชั่วโมงนี้ผ่านการสนทนาวิเคราะห์ร่วมกันผ่านสื่อ PowerPoint แล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะนำผลงานแผนผังความคิดของตัวเองเนี่ยเรื่องของระบบเศรษฐกิจไปเผยแพร่ยัง Facebook สื่อออนไลน์แท็กเพื่อนๆให้ได้เข้ามาดูผลงานและก็ศึกษาเรื่องของระบบเศรษฐกิจไปพร้อมกัน โดยแต่ละขั้นคุณครูก็จะสอดแทรกการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning ให้กับนักเรียนในการปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียนที่หลากหลาย อันนี้เป็นวิธีการกระบวนการในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนให้มีความสนุกในการจัดการเรียนการสอนครับ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในสาระการเรียนรู้เศรษฐศาสตร์เรื่องระบบเศรษฐกิจในนักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 5 จำนวน 15 คนมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นดังนี้ครับ 1 ครับนักเรียนบอกความหมายและก็ประเภทของเศรษฐกิจที่ใช้กันเป็นส่วนใหญ่ในปัจจุบันได้ 2 นักเรียนวิเคราะห์เข้าใจถึงลักษณะสำคัญของข้อดีข้อเสียของระบบเศรษฐกิจประเภทต่างๆได้ และ 3 นักเรียนมีการแสดงออกถึงพฤติกรรมที่มีการใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายอย่างสมบูรณ์ครับ อันนี้คือผลที่เกิดจากการเรียนรู้ร่วมกันในกระบวนการนี้ ซึ่งกับผมนายสุรศักดิ์สุขศรีตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้นจะมีความสนุกสนานและเข้าใจในเนื้อหาสาระมีความสุขในการเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับในรายวิชาสังคมศึกษานั้นไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิตและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปครับผมขอขอบพระคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ